วันที่ 15 มิถุนายน 2566 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจ เปิดเผยถึงความคืบหน้าการสรุปสำนวนคดีแอมไซยาไนด์ ว่าหลังจากร่วมหารือกับอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาสองครั้ง ขณะนี้สำนวนมีความรัดกุมและสมบูรณ์ เตรียมพร้อมที่จะส่งให้อัยการภายในสัปดาห์หน้าแล้ว ทั้งนี้จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น และสนับสนุนกับบุคคลใกล้ชิดแอมไซยาไนด์ เนื่องจากพบพยานหลักฐานสำคัญทั้งเส้นทางการเงินอย่างน้อย 4-5 คดี ที่มีความเชื่อมโยงทั้งก่อน ขณะ และหลังเกิดเหตุการณ์การตายที่ทุกครั้งหลังจากการมีการเสียชีวิต และจะมีการโอนเงินเข้าไปยังคนใกล้ชิด แต่รายละเอียดต่างๆ ยังไม่สามารถบอกได้ในขณะนี้ ในส่วนสาเหตุที่เพิ่งมาแจ้งข้อหาเพิ่ม ก็เนื่องจากก่อนหน้านี้ยังไม่พบหลักฐาน แต่หลังจากการตรวจสอบบัญชีกว่า 200 บัญชี และนำมาวิเคราะห์กลับพบว่ามีการเชื่อมโยงกัน ทั้งนี้ยืนยันว่าบุคคลดังกล่าวมีส่วนรู้เห็นกับการตายทั้ง 4-5 คดี จึงจะมีการส่งสำนวนเพิ่มเติมให้ทันฝากขังผลัด 4 ซึ่งเหลือเวลาให้อัยการพิจารณาสำนวนคดีอีก 3 ผลัด หรือกว่า 1 เดือน